สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ขอเสนอคอมเมนต์ของคนต่างชาติ โดยมีคนต่างชาติตั้งคำถามว่า ฟิลิปปินส์ตามหลังไทย สิงคโปร์ บรูไน มาเลเซีย อินโดนีเซีย และเวียดนามกี่ปี เรามาลองฟังคอมเมนต์ของคนที่เข้ามาตอบกันดูนะคะ ว่าแต่ละคนเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องนี้ มาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกค่ะ คำถามนี้ไม่สนใจความแตกต่างระหว่างประเทศโดยสิ้นเชิง สิงคโปร์เป็นประเทศที่เล็กที่สุดที่มีพื้นที่ 719 ตารางกิโลเมตร บรูไนเป็นประเทศที่เล็กที่สุดถัดไป ซึ่งมีพื้นที่มากกว่าสิงคโปร์ 8 เท่า มาเลเซียมีพื้นที่ประมาณ 330,000 ตารางกิโลเมตร มีพื้นที่ประเทศทั้งบนคาบสมุทรมาเลเซียและบนเกาะบอร์เนียว เวียดนามมีพื้นที่ประมาณ 331,000 ตารางกิโลเมตร มีขนาดใกล้เคียงกับมาเลเซีย ไทยมีพื้นที่ประมาณ 513,000 ตารางกิโลเมตร อินโดนีเซียมีพื้นที่ประมาณ 1,905,000 ตารางกิโลเมตร มีเกาะประมาณ 17,000 ถึง 18,000 เกาะ มีเกาะเป็นจำนวนมากจนแม้แต่นาซาและ CIA ยังไม่เห็นด้วยกับจำนวนของเกาะ ฟิลิปปินส์มีพื้นที่ประมาณ 300,000 ตารางกิโลเมตร มีเกาะประมาณ 7,640 เกาะ คำถามนี้ถามว่าฟิลิปปินส์ถูกทิ้งให้อยู่เบื้องหลังประเทศข้างต้นมากี่ปี เราต้องดูพื้นที่ที่เกี่ยวข้อง การเปรียบเทียบกับสิงคโปร์นั้นไม่เหมาะสมโดยสิ้นเชิง หากสิงคโปร์ใช้เงิน 10,000 ล้านดอลลาร์เพื่อพัฒนาตัวเอง ฟิลิปปินส์จะต้องใช้เงิน 4.1 ล้านล้านดอลลาร์ และนั่นยังไม่รวมถึงการเชื่อมต่อเกาะต่างๆเข้าด้วยกัน ดังนั้นหากต้องการการเปรียบเทียบที่สมเหตุสมผลมากกว่า ก็คือการถามว่ามะนิลาจะตามหลังสิงคโปร์ไปอีกนานแค่ไหน ข้อเดียวกันนี้ฉันจะใช้กับบรูไนด้วย ฉันจะไม่เปรียบเทียบกับมาเลเซีย ไทย และเวียดนามด้วย ประเทศเหล่านี้มีแผ่นดินเดียวเป็นหลัก ไม่เป็นเกาะมากมาย ดังนั้นการเปรียบเทียบฟิลิปปินส์ที่เป็นไปได้เพียงอย่างเดียวคือเปรียบเทียบกับอินโดนีเซีย ฉันคิดว่าฟิลิปปินส์อยู่ไม่ห่างจากอินโดนีเซียในแง่ของการพัฒนา GDP ต่อหัวของฟิลิปปินส์อยู่ที่ 7,840 ดอลลาร์สหรัฐ และสำหรับอินโดนีเซียก็คือ 9,270 ดอลลาร์สหรัฐ คอมเมนต์ต่อมา ฉันคิดว่าฟิลิปปินส์อยู่ห่างจากอินโดนีเซียประมาณ 10 ปี ตามหลังมาเลเซียประมาณ 30 ปี และตามหลังสิงคโปร์ 50 ปี ฉันเคยไปประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ส่วนใหญ่ ดังนั้นฉันจึงสามารถเปรียบเทียบได้ ใช่ ฉันเคยไปมะนิลา ดูเหมือนว่าจะพัฒนาน้อยกว่าจาการ์ตาเล็กน้อย มีการพัฒนาน้อยกว่ากรุงเทพและกัวลาลัมเปอร์ และมีการพัฒนาน้อยกว่าสิงคโปร์มาก เนื่องจากสิงคโปร์เป็นประเทศที่เป็นเมือง จึงเป็นเรื่องยุติธรรมที่จะเปรียบเทียบสิงคโปร์กับมะนิลาไม่ใช่กับฟิลิปปินส์ทั้งหมด คอมเมนต์ต่อมา ประการแรก ฟิลิปปินส์นำหน้าคอมมิวนิสต์เวียดนามในทุกด้าน GDP ต่อหัวของเวียดนามในปัจจุบันอยู่ที่ 2,700 ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเหมือนกับฟิลิปปินส์ในปี 2013 ดังนั้น เวียดนามตามหลังฟิลิปปินส์ 7 ปี GDP ต่อหัวของฟิลิปปินส์ในปัจจุบันคือ 3,294 ดอลลาร์สหรัฐ เหมือนกับอินโดนีเซียในปี 2554 ดังนั้น ฟิลิปปินส์จึงตามหลังอินโดนีเซีย 9 ปี เหมือนกับประเทศไทยในปี 2549 ดังนั้น ฟิลิปปินส์จึงตามหลังไทย 14 ปี เช่นเดียวกับมาเลเซียในปี 2536 ดังนั้น ฟิลิปปินส์จึงตามหลังมาเลเซีย 27 ปี เหมือนกับสิงคโปร์ในปี 2522 ดังนั้น ฟิลิปปินส์จึงตามหลังสิงคโปร์ 41 ปี เหมือนกับบรูไนในปี 2517 ดังนั้น ฟิลิปปินส์จึงตามหลังบรูไน 46 ปี คอมเมนต์ต่อมา เมื่อพูดถึงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและการปฏิบัติที่เป็นมิตรกับธุรกิจ พวกเขามีอุปสรรคบางประการ ในด้านที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ฟิลิปปินส์ก็ไม่ได้อยู่หลังสิงคโปร์ มาเลเซีย เวียดนาม และประเทศอื่นๆ พวกเขาผลิตวิศวกรและผู้เชี่ยวชาญด้านไอทีเป็นจำนวนมาก รวมทั้งเป็นหนึ่งในผู้ผลิตผู้เชี่ยวชาญด้านการดูแลสุขภาพอันดับต้นๆของภูมิภาคนี้ เมื่อเดินเข้าไปในโรงพยาบาลในสิงคโปร์ ไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะพบผู้เชี่ยวชาญด้านการดูแลสุขภาพ ที่มีคุณสมบัติครบถ้วนจากฟิลิปปินส์ ความสามารถของพวกเขาในการพัฒนาวิศวกรมืออาชีพแซงหน้าเวียดนามเพราะพัฒนาในด้านนี้มาก่อน ตั้งแต่ทศวรรษที่ 60 ถึงต้นทศวรรษที่ 80 พวกเขาเป็นอัญมณีของอาเซียน การพัฒนาของฟิลิปปินส์นำหน้าชาติอื่นๆในอาเซียน จากนั้นมาโกสก็เกิดขึ้น คอมเมนต์ต่อมา ฉันอยู่ที่ฟิลิปปินส์มา 3 ปีแล้ว ฉันคิดว่าปัญหาคือ คนที่มีคุณภาพทั้งหมดของชาวปีนอยเกิดสมองไหล พวกเขาต้องการออกจากประเทศเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น คอมเมนต์ต่อมา ฟิลิปปินส์มีปัญหาการคอร์รัปชัน การพัฒนาที่หยุดชะงัก และการกระจายความมั่งคั่งที่ไม่เท่าเทียมกัน คอมเมนต์ต่อมา เนื่องจากตอนนี้ฟิลิปปินส์มีการพัฒนาที่รวดเร็วมาก นี่คือสิ่งที่ฉันคิด คือ ตามหลังประเทศไทย 5-7 ปี ตามหลังมาเลเซีย 10 ปี ตามหลังอินโดนีเซีย 3 ปี หรืออาจจะน้อยกว่านั้น มีเพียงเส้นขอบบางๆ ระหว่างฟิลิปปินส์และอินโดนีเซีย สิงคโปร์ ฉันไม่เปรียบเทียบฟิลิปปินส์กับสิงคโปร์และบรูไน เนื่องจากขนาดของประเทศและจำนวนประชากรมีความสำคัญต่อการพัฒนามาก ฟิลิปปินส์นำหน้าเวียดนามและประเทศที่เหลืออื่นๆในอาเซียน ฟิลิปปินส์สามารถพัฒนาได้เร็วมาก คุณสามารถเห็นการเติบโตที่สูงในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา นอกจากนี้ยังมีการใช้ภาษาอังกฤษกันอย่างแพร่หลาย ซึ่งเป็นข้อดีสำหรับนักลงทุน ตอนนี้เสือที่หลับได้ตื่นขึ้นแล้ว และจะส่งเสียงคำรามต่อไป คอมเมนต์ต่อมา ตอนนี้เวียดนามมีการเติบโตสูงกว่าฟิลิปปินส์มาก คอมเมนต์ต่อมา หากเราดูตัวเลข GDP ต่อหัวจากธนาคารโลก ฉันละทิ้งสิงคโปร์และบรูไน เพราะระดับการพัฒนาค่อนข้างห่างไกลจากประเทศอื่นๆในภูมิภาคนี้ จากข้อมูลข้างต้น เวียดนามล้าหลังฟิลิปปินส์ประมาณ 3.5 ปี ฟิลิปปินส์ล้าหลังอินโดนีเซียประมาณ 7 ปี ฟิลิปปินส์ล้าหลังไทยประมาณ 15 ปี ฟิลิปปินส์ล้าหลังมาเลเซียประมาณ 24 ปี คอมเมนต์ต่อมา สิงคโปร์และบรูไนไม่เคยมีใครเหนือกว่าฟิลิปปินส์ เพราะพวกเขาร่ำรวยกว่าตั้งแต่เริ่มตั้งประเทศแล้ว ฟิลิปปินส์เคยเป็นประเทศที่ร่ำรวยอันดับ 2 ในเอเชียรองจากญี่ปุ่นเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมา ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา ฉันใช้เวลาของฉันในสิงคโปร์และฟิลิปปินส์บ่อยครั้ง ฟิลิปปินส์และสิงคโปร์เป็นประเทศที่แตกต่างกันอย่างมากในทุกแง่มุมที่คุณสามารถจินตนาการได้ ทัศนคติที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ประชากรที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง วัฒนธรรมที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง สังคมที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง พื้นที่ของประเทศแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง การเมืองและประสิทธิภาพของรัฐบาลที่แตกต่างกันอย่างมาก ฟิลิปปินส์ไม่มีวันพัฒนาได้ครึ่งหนึ่งของสิงคโปร์ใน 1,000 ชั่วอายุคน มาเลเซียจะพัฒนาไล่ตามหลังสิงคโปร์ แต่ไม่น่าจะตามทัน คอมเมนต์ต่อมา คอมเมนต์นี้เป็นคนอินโดนีเซียค่ะ จากการรับรู้ของฉัน ฉันคิดว่าชาวฟิลิปปินส์ค่อนข้างล้าหลังเล็กน้อย เมื่อเทียบกับอินโดนีเซีย เราล้าหลังกว่าไทย มาเลเซีย สิงคโปร์ บรูไน แต่ก็ยังนำหน้าเวียดนาม แต่ระวังเวียดนามกำลังไล่ตามทุกประเทศอยู่ คอมเมนต์ต่อมา คอมเมนต์นี้เป็นคนเวียดนามค่ะ เขาคอมเมนต์ว่า ตอนนี้เวียดนามมี GDP ต่อหัวอยู่ที่ 3,497 ดอลลาร์ แซงหน้าฟิลิปปินส์ไปแล้ว นอกจากนี้มูลค่า GDP ของเวียดนามคือ 340 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ในขณะที่ฟิลิปปินส์อยู่ที่ 368 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ เวียดนามเหนือกว่าฟิลิปปินส์ในทุกๆด้าน คอมเมนต์ต่อมา เมื่อเปรียบเทียบประเทศ เราต้องคำนึงถึงขนาดของประเทศ หรือประเทศที่มีขนาดประชากรใกล้เคียงกันด้วย ฉันคิดว่ามันยุติธรรมที่จะเปรียบเทียบสิงคโปร์กับนอร์เวย์ หรือประเทศอื่นๆในสแกนดิเนเวีย ฉันคิดว่าคุณสามารถเปรียบเทียบฟิลิปปินส์กับอินโดนีเซีย มาเลเซีย ไทย และเวียดนามได้อย่างแน่นอน แต่ไม่ใช่สิงคโปร์ คอมเมนต์ต่อมา อาจมีวิธีหนึ่งที่ฟิลิปปินส์จะนำหน้าประเทศอื่นๆในอาเซียน รวมถึงสิงคโปร์ด้วย คือสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ หากสร้างเสร็จ เปอร์เซ็นต์มลพิษที่ปล่อยเป็นศูนย์ แล้วใช้ไฟฟ้าที่ได้ในเชิงพาณิชย์ คอมเมนต์ต่อมา มาเลเซียมีจำนวนประชากรน้อยกว่าประเทศอื่นๆในรายการของคุณมาก ประเทศไทยยังน้อยกว่าประเทศอื่นๆ แต่ประเทศไทยยังมีจำนวนประชากรเป็น2เท่าของประชากรมาเลเซีย มากันที่คอมเมนต์สุดท้ายค่ะ ฟิลิปปินส์อยู่ข้างหน้าเวียดนามประมาณ 5 ปี ทิ้งห่างอินโดนีเซีย 7 ปี ตามหลังไทย 15 ปี ตามหลังมาเลเซีย 21 ปี ตามหลังบรูไน 44 ปี และตามหลังสิงคโปร์ 50 ปี ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับความคิดเห็นของคนต่างชาติที่ว่าฟิลิปปินส์ตามหลังไทยและประเทศอื่นๆในอาเซียนประมาณกี่ปี ไม่ทราบว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อประเด็นนี้ ถ้าชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์กันด้วยนะคะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามช่องนานาความคิดด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ